สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยวันนี้ก็มาไลฟ์นอกสถานที่นะครับผมอยู่ที่ The Beach กลางกรุงนะครับซึ่งอยู่ที่ลาดกระบัง มางานวันเกิดบางกันครับ บางกันนี่ก็เป็น น้องของราชาดาไทเซน ก็มางานวันเกิดก็คนเยอะมากๆเลยจริงๆก็เลยถือโอกาสมาไลฟ์ตรงนี้นอกสถานที่ ก็กะจะไลฟ์สักยี่สิบนาทีพอไม่ไลฟ์มากนะครับผม เพราะว่า ตอน เช้า เช้าของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับผมต้องไป สอนอแต่ก่อนเขาเรียกสอนอนะแต่นี้เขาเรียกสภอะไรเนี่ยที่ลุมพินีครับเพราะว่าไปรับ ทราบข้อกล่าวหา ที่ นักเลง ใจถึง ตัวตึง คือสันทนะ ประยูรรัตน์ครับแจ้งความจับผมข้อหาหมิ่นประมาท หมิ่นประมาทด้วยความโฆษณาครับจริงๆแล้ว นักเลงเขาจะไม่แจ้งความจับกันนะ จริงๆเขาจะไม่แจ้งความกันอ๋อผมลืมไปสันทนะไม่ใช่นักเลงสันทนะเป็นอดีตตำรวจเก่า อันนี้ไม่ใช่นักเลงมันอดีตตำรวจเก่านะ ก็เลยมาแจ้งความจับผมนะก็ไม่เป็นไร ก็สู้กันไปแพ้ชนะก็ว่ากันไปคดีแบบนี้นะ มันก็มีเรื่อยๆนะครับสำหรับอาชีพอย่างผม ในการเป็นยูทูบเบอร์ต้องวิพากษ์วิจารณ์ คนมาเยอะมาก หลายร้อยคน ก็โดน สามปีนี้โดนไปหกคดีครับ หกคดีเสร็จสิ้นไปแล้วสามคดี ชนะสองคดีไม่ใช่แพ้สองคดีแล้วก็ชนะ หนึ่งคดี แล้วตอนนี้ก็เหลืออีกสามคดีนะครับคดีของสวสมชายแสวงการแล้วก็คดีของวรงค์เดชกิจวิกรมแล้วก็สดๆนี่ครับก็คือคดีของสันทนะประยูรรัตน์ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็อยากจะบอกสันทนะว่ากูไม่กลัวมึงนะ แล้วกูก็ไม่เคยกลัวมึงนะแล้วกูก็ ไม่คิดจะกลัวมึงด้วยนะ เพราะฉะนั้นเอง ก็สู้กันตามกระบวนการยุติธรรม นะครับผมทนายผมไปดู หลักฐานทั้งหมดแล้ว ทนายกรนะ ทนายกร บอกว่าไม่มีอะไรครับทนายกรนี่เคยชนะ เป็นทนายให้อาจารย์ออส ชนะทนายเดชามาแล้ว ก็ ทนายกรบอกไม่มีอะไรพี่ แล้วก็ทนายกรเนี่ยก็ชนะอาชญะมาแล้วเช่นกันในคดีของผม ซึ่ง ศาล ไม่สั่งฟ้องนะ อันนี้เราคุยเรื่องที่ชนะแพ้เราก็อย่าไปคุยกับมันไม่อย่าไปคุย เพราะงั้นผมก็มั่นใจขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่สนับสนุน ด้วยดีเสมอมา ก็เป็นห่วงเป็นใยเสมอมาแล้วก็ช่วยซื้อกล้วย ตระกูลกล้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณจริงๆขอบคุณ นะครับผม ตอนนี้มันมีเสียงอึกทึกเพราะข้างนี้มันเขาก่อสร้างอยู่ไงแล้วก็มันติดถนนน่ะรถมันวิ่งเร็วนะครับก็ อึกทึกนิดหน่อยเดี๋ยวก็จะไลฟ์ประมาณสัก ไม่นานนะครับก็คงจะจะเลิกแล้ว นะครับผม คือ ฤดูนี้มันเป็นฤดูมันเป็นตลาดนัด ตลาดนัดสสครับ มันเหมือนกับตลาดนัดนักเตะฟุตบอลน่ะ เขาจะมีฤดูกาลนะนักเตะไอทีมระดับ พรีเมียร์ระดับอะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นตลาดนัดการซื้อตัวกัน นะ แต่ไอ้ฟุตบอลมันจะเป็นเฉพาะช่วง แต่การเมืองนี่ไม่มีเฉพาะช่วงได้ทุกช่วงครับ ก็เป็นตลาดนัดกันตอนนี้ก็มี พรรค ใหญ่ๆนะครับคือพรรคภูมิใจไทย ที่หัวกระไดไม่แห้ง แล้วก็พรรคกล้าธรรม ก็หัวกระไดไม่แห้งเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะภาคใต้ เป็นการแข่งขันการดึง คนที่เข้ามาอยู่ในพรรคก็คือ พรรคกล้าธรรมกับพรรค ภูมิใจไทยรู้สึกว่าพรรคเพื่อไทยไม่สู้ ไม่สู้แล้วก็ไม่คิดจะดึงเพราะว่าคนใต้ ไม่ชอบพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยไม่เคยได้สส แม้แต่คนเดียวแต่ครั้งนี้อาจจะได้ก็ได้นะ อาจจะได้ก็ได้ ก็คนใต้ก็เลยไม่เลือกประชาธิปัตย์ก็หันไปเลือกภูมิใจไทยไงในสมัยก่อนคราวนี้ก็มีพรรคกล้าธรรมแล้วแล้วยังมีสมัยก่อนก็มีพรรคพลังประชารัฐด้วยนะที่คนใต้ไปเลือกรวมไทยสร้างชาติด้วยนะ แต่ตอนนี้ก็จะมีอยู่สองพรรคครับที่เฉือนกันส่วนพรรคประชาธิปัตย์นั้น จบไปแล้วครับ จบตั้งแต่ หัวหน้าเฉลิมชัยศรีอ่อนไม่สบาย จบเลยตอนแรกผมคาดหวังว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องได้ สามสิบเสียงครับ สามสิบเสียง ภายใต้การนำของหัวหน้าเฉลิมชัยนะ แต่พอหัวหน้าเฉลิมชัยลาออกก็จบเลยสสชัยชนะก็ไปทางหนึ่งสสเดชอิศก็ไปทางหนึ่ง จบ แล้วมีข่าวว่า นายกอภิสิทธิ์จะมามีข่าวว่า คุณกรณ์จะมามีข่าวว่ามาดามแป้งจะมา ผมดูตัวแล้วนะครับคือถ้าคนไม่รู้ซึ้งเรื่องการเมืองนะ ก็จะแบบคาดหวัง ก็จะพูดไปจริงๆไม่ได้คะแนนครับคนเหล่านี้ที่ผมเอ่ยชื่อนะ เอาเอ่ยชื่ออีกมาดามเดียอีกเอ่ยชื่ออีกสุชัชวีอีก คนเหล่านี้ถ้ามานะ พรรคประชาธิปัตย์เป็นสสต่ำสิบแน่ ต่ำสิบยังดีนะถ้าเก้าแปดเจ็ด กลัวจะต่ำห้า กลัวจะได้เฉพาะปาร์ตี้ลิสต์สามสี่คนเท่านั้นเองอะ เอาจริงๆนะเพราะองค์ประกอบ เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ มันต้องมีหลายต่อหลายอย่างนะอย่าไปพูดถึงเรื่องซื้อเสียงเลย มันไม่ได้ซื้อเสียงอะแต่มันต้องใช้เงินเนี่ย คือบางครั้งไม่ได้ซื้อเป็นหัวนะแต่ก็ต้องใช้เงินดูแลบ้านใหญ่ ดูแลกำนันผู้ใหญ่บ้าน ดูแลนายกอบต ดูแลนายกอบจนายกเทศบาลนายก อบตทำนองเนี่ยวนกันไปนะมันก็ต้องใช้เงินหรือเปล่าล่ะ ใช่ปะ ต้องใช้เงินครับ มีพรรคเดียวที่ไม่ได้ใช้เงินก็คือพรรคประชาชนน่ะ เพราะนั้นเป็นนิมิตหมายใหม่ ที่ ไม่ได้ใช้เงินน่ะ ไม่มีบ้านใหญ่อ่ะ แต่นอกนั้นมีหมดครับ ให้นายกชวนสิบนายก ให้หัวหน้าบัญญัติสิบหัวหน้า ให้หัวหน้า จุรินทร์สิบหัวหน้า ให้นายกอภิสิทธิ์สิบนายกอภิสิทธิ์ ไม่ได้คะแนนผมบอกไม่นะ ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด ยิ่งมาดามแป้งเนี่ย คือมันต้องมีเงินต้องมีนายทุน กล้าไหมล่ะ ไอ้พันล้านนี่จิบจิบนะ พันล้านนี่จิบจิบนะ ในการทำงานการเมืองอ่ะ เอาจริงๆ เพราะฉะนั้น ไอ้พวกที่วิพากษ์วิจารณ์ เรื่องพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไอ้พวกนี้มันก็วิพากษ์วิจารณ์ไปเรื่อยเปื่อยเฉื่อยแฉะมันก็อาจจะรู้ จริงแบบผมก็ได้แต่มันก็วิพากษ์วิจารณ์ไป ไปเรื่อยอะครับ ตอนนี้มี พรรคอยู่ สามพรรคส่วนพรรคประชาชนอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเพราะว่าพรรคประชาชนไม่ใช่ไปสมัครง่ายนะ เขาคัดนะ อย่างผมเนี่ยถ้าไปสมัครพรรคประชาชนเขาไม่รับนะ อย่าว่าแต่สสเลยนะจะลงในนามสท ในนามนายกเทศบาลสจเนี่ยเขายังไม่รับเลยนะอย่าว่าแต่สสนะเขาต้องเอาคนที่มีอุดมการณ์แบบเขาเขาถึงจะรับ ก็มีพรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทย พรรค กล้าธรรม ก็สามพรรคเนี่ย แต่ภาคใต้อย่าไปยุ่งกับเขาพรรคเพื่อไทยไม่ต้องไปยุ่งเขาพรรคเพื่อไทยก็ยุ่งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง ก็เท่านั้นเอง นะ ก็จะมาดูกันที่ว่ามันเป็นยังไง วันนี้ผมเพิ่งคุยกับพรรคพวกนะที่ ก็เป็นนักการเมือง เขาพูดถึงว่า ผู้กองธรรมนัสมีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีโอ้ยโอ้เขาพูดถึงขั้นนี้เลย ก็ อันนี้ก็อะไรจะเกิดก็เกิดได้อะเขาบอกว่า นายกอนุทินยังเป็นได้เลยทำไมผู้กองธรรมนัสจะเป็นไม่ได้โอ้เขาพูดมาถึงแบบนี้เลย เพราะการเมืองมันไม่มีอะไรแน่นอนครับมันก็ มันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในในประเทศไทย แต่ผมก็เสียดายนะ เสียดายมากๆเลยเสียดายยังไงบ้างครับ คือตอนเนี้ย ประชาธิปไตยมันยาวนานมาถึงตอนเนี้ยครับ มันนักการเมืองควรจะมีคุณภาพ ในสมัยก่อนมันก็ดีกว่านี้นะเขาไม่ได้เปลี่ยนพรรคกันง่ายๆนะ แล้วก็คนที่ออกจาก สมัยก่อนพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคหลัก ก็ไม่ได้ย้ายง่ายๆนะคือมีปัญหาภายในพรรค อ่ะมีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ก็แยกออกมา ทุกคนเป็นศิษย์เก่าพรรคประชาธิปัตย์ทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็น นายกสมัครสุนทรเวช ไม่ว่าจะเป็น คุณวีระ วีระการเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อแล้วมุสิกพงศ์ ไม่ว่าจะเป็นคุณอุทัยพิมพ์ใจชน ศิษย์เก่าประชาธิปัตย์ทั้งนั้นเลยนะครับตอนนั้นยังไม่มีไทยรักไทย ก็ออกมาแยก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 ก็คือเป็นศิษย์เก่าทั้งนั้นทั้งสิ้น แล้วที่ภาคใต้เอาเสาไฟฟ้าลงก็ชนะ ที่กรุงเทพนี่กวาดหมดเลยแถมไปได้ที่อีสานอีกพรรคประชาธิปัตย์ แต่ตอนนี้เวลาเปลี่ยนคนมันก็เปลี่ยน เหมือนกับพรรค พรรคชาติไทยพัฒนายังดีนะ ยังพอจะได้มั่ง พรรคความหวังใหม่นี่จบไปเลยพรรคประชากรไทยนี่จบไปเลยพรรคพลังธรรมนี่จบไปเลย จบไปเลย นะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ผมอยากให้นักการเมืองอ่ะ ยึดมั่นในอุดมการณ์ยึดมั่นในพรรคอะครับ มันต้องรักพรรคนะครับ ผลประโยชน์ ตำแหน่งตำแหน่งมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดนักการเมืองเนี่ยนะ ก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญใหม่เลยสสห้ามเป็นรัฐมนตรีเอางี้ดีกว่า คือมึงเป็นสสอย่างเดียวเลย ไม่ให้เป็นรัฐมนตรี อ่ะ เดี๋ยวมันก็ลาออกจากสสไปเป็นรัฐมนตรี ไม่ได้สสห้ามเป็นรัฐมนตรี แล้วต้องลาออกจากสส ปีหนึ่ง ดำรงตำแหน่งปีหนึ่งถึงลาออกได้แล้วไปเป็นรัฐมนตรีได้นี่ต้องเอาอย่างนี้เลยพรรคการเมืองมันจะเข้มแข็ง เพราะเราจะรู้เลยเราต้องการเป็นสสอย่างเดียว เราไม่ต้องการเป็นรัฐมนตรีถ้าเราอยากเป็นรัฐมนตรีเราไม่ลงสส ไม่ลง ถ้าผมเป็นสสรนะผมจะเสนอไอเดียดีแล้วปาร์ตี้ลิสต์ยุบแม่งทิ้ง <coughs> ไม่ต้องมี เอาสสเขตอย่างเดียว ปาร์ตี้ลิสต์ไม่ต้องไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าสสปาร์ตี้ลิสต์นั้น มันไม่ได้ลงพื้นที่ไงเพราะมันไม่จำเป็นต้องลงไง ไม่รู้จะลงไปทำไมให้เปลืองเงิน นั่นแหละครับเราก็จะได้สส ที่รัก ในอาชีพสส มีความภาคภูมิใจในการเป็นสส เพราะชาตินี้กูก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอยู่แล้วกูก็เป็นสสอย่างเดียว เหมือนกับไอ้พวกครูบาอาจารย์ทั้งหลายแหละ เรียนจบมาด้วยกัน จบราชภัฏมาด้วยกัน จบ การศึกษามาด้วยกันปริญญาตรี แต่ก็มาเป็นครู ครูธรรมดา ถ้าอยากจะ เป็นผู้บริหารก็ต้องไปสอบ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ ก็ต้องไปสอบผู้อำนวยการ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นครูครูน้อยเป็นธรรมดาชาตินี้ มึงก็ไม่ได้เป็น ผู้ช่วยผอ.ชาตินี้มึงก็ไม่ได้เป็นผอ.แต่ ไอ้ครูธรรมดาเนี่ยทำวิทยาฐานะได้บางคนได้ ซี แปด บางคนได้ ซี เก้า สายสะพาย ชั้นสูงกว่าผอ.นะ แล้วครับเราจัดหมวดหมู่ให้มันเป็นอย่างนี้เลยนี่นะเป็นไอเดียของผมนะ ในเรื่องเกี่ยวกับจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะ พรรคการเมืองมันได้เข้มแข็ง แล้วพรรคเล็กๆเนี่ยอย่าไปสนับสนุนครับเราต้องการพรรคใหญ่ๆจริงๆแล้วต้องการแค่สองพรรคพอ ให้มันขับเคี่ยวกัน ฮะ เล่นเรื่องนโยบายกันอย่างเดียว ขับเคี่ยวกันผัดกันเป็น ถ้าไอ้พรรคนี้ดีก็เป็นรัฐบาลไป ดีก็เป็นไปอีก ดีก็เป็นไปอีกไอ้พรรคนี้ก็เป็นฝ่ายค้านไป ก็เป็นฝ่ายค้านไปเป็นฝ่ายค้านไป วันหนึ่งรัฐบาลไม่ได้เรื่อง ประชาชนเขาก็ไปเลือกฝ่ายค้านมาเป็นรัฐบาลแทน มันอย่างนั้นมันจะได้เข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับ นะ นั่นแหละ ผมก็เสนอไอเดียอย่างนี้นะครับวันนี้ ก็อยากจะเล่าให้ฟัง แบบนี้ นะครับผม อ้าว เดี๋ยวก็จะต้องกลับไปสังสรรค์ต่อ นะครับก็ขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าไป รับทราบข้อกล่าวหาและเป็นยังไงเดี๋ยวทนายกรก็นัดกันแล้วเจอเก้านาฬิกา โอเควันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมด้วยกิ้งก้างกันมาได้ที่ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับขอบคุณนะครับที่อุดหนุนตระกูลกล้วยนะครับผมมีกล้วยตากกล้วยอบเนย กล้วยเบรกแตก กล้วยหอมใบเตย กล้วยฉาบ ไม่ใช่กล้วยหอมใบเตยกล้วยฉาบ แล้วก็มีกล้วยกวน แล้วก็มี ผลิตภัณฑ์สองตัวใหม่คือ มะขาม กวนแล้วก็มะพร้าวกวน ส่วนน้ำหอมสายมูเตลูก็ยัง ขายอยู่นะครับสี่ร้อยเก้าสิบบาท ส่วนตระกูลกล้วยนั้นชุดละ สองร้อยบาท ตอนนี้ที่สั่งมานะครับ รอนิดนึงเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไลน์ไปบอกเพราะว่า กล่อง กระปุกยังไม่มานะครับแล้วผมมาอยู่ที่ กรุงเทพด้วย ผมเป็นคนไปคัดสรรสินค้าเอง ไปคุม การผลิตเอง แล้วผมก็นำมาบรรจุภัณฑ์เองครับ แล้วผมก็เอาไปส่งเองครับ ผมทำเองทุกอย่างเลยผมมีความสุขมากๆตื่นเช้ามามีคนโอนเงินให้สองร้อยบาทซื้อกล้วยตากชุดหนึ่งโอ้โหผมดีใจ มากๆเลยครับสองร้อยอย่างกับสองหมื่น จริงๆสำหรับผมผมดีใจแล้วก็พรรคพวกที่โอนมายี่สิบบาท สนับสนุนช่องกิจโพสต์ชาแนลผมก็ดีใจครับยี่สิบบาท แล้วจะเป็นสมาชิก สมาคมสื่อท้องถิ่นก็ปีละสามร้อยบาท ถ้าผ่าน การอบรมก็จะมีบัตรนักข่าวให้เดี๋ยวปีหน้าครับสมาคมสื่อท้องถิ่นจะครบสิบสามปีผมจะจัดงานใหญ่ที่พิษณุโลกและผมจะตั้งสำนักงานที่กรุงเทพพมหานคร โอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณบางมัดคลองตันนะครับเปิดห้องให้ ให้นอน คือก็เป็นภาระของบางมัดเลย เวลาผมมากรุงเทพก็ต้องเปิดห้องให้นอนต้องเลี้ยงข้าว เลี้ยงไวน์แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ดื่มไวน์เพราะว่า ผมกลัวเจอด่าน ก็ไม่ดื่มดีกว่า เจอด่านแล้วมันมันมันยุ่ง มัน อย่าไปดื่มเลย ประดิษฐ์สุดเพราะผมขับรถมาเอง ครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะบอกพวกเราว่า ความสุขของคนเรานะครับ มันอยู่ที่ อุดมการณ์นะ ถ้าเราตัด เรื่องเงินทองออกไปนะ เรามีอุดมการณ์เราก็จะไม่ไปตบทรัพย์ใคร เราก็จะไม่ไปกลั่นแกล้งใคร เราก็ไม่จะไม่ไปโจมตีใคร แบบว่า โจมตีแบบไม่มีอุดมการณ์ไง ถ้าตัดเรื่องเงินออกไปเราก็จะต้องมีสติเราก็จะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวต่างๆด้วยความสุจริตด้วยความบริสุทธิ์ เป็นการ ติเพื่อก่อ ครับผม ขอบคุณครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี